กล้ามเนื้อคืออวัยวะของความยืนยาว คุณจะต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ฉันไม่อยากดูบึก ฉันไม่อยาก train ฉันแค่อยากดูผอม มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งนั้น คุณไม่ได้คิดไปไกลพอ คุณจะต้องตระหนักว่ากล้ามเนื้อเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณแก่ขึ้นช้าลง และแก่ขึ้นอย่างสง่างาม ถ้าเกิดคุณกังวลเรื่องอายุ คุณควรกังวลเกี่ยวกับองค์ประกอบของกล้ามเนื้อ เพราะมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถยืนขึ้นได้แบบนี้ ตอนอายุเจ็ดสิบ แทนที่จะยืนขึ้น แบบนี้ตอนอายุเจ็ดสิบ
ใช่ การมีกล้ามเนื้อเกี่ยวข้องโดยตรงกับคุณภาพชีวิตของคุณเลย โดยเฉพาะเวลาหรือว่าตอนคุณอายุเยอะขึ้น เดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียเราชอบเห็นคลิปจากคนที่อายุแก่ๆที่ไปยิมเขายกเวทได้เขาออกกำลังกายได้โดยไม่ปวดอ่ะและเขาขยับเหมือนเขายังอายุห้าสิบอยู่เลย
ไอเดียคือเราไม่อยากเป็นคนแก่ที่รู้สึกเหนื่อยและทุกข์ทรมานตอนอายุ แปดสิบ ไอเดียคือเราอยากเป็นคนที่สุขภาพดี เป็นคนที่มี energy ตอนที่อายุ แปดสิบ และรู้สึก independent เพราะฉันไม่อยากอายุ แปดสิบ แล้วต้องให้ทุกคนช่วยเหลือ เพราะว่าฉันลุกเองไม่ได้ ฉันอยากพึ่งพาตัวเองได้ตอนที่ฉันอายุ แปดสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ฉันไปถึงจุดนั้นได้คือการสร้างนิสัยที่ดี การกินอาหารที่ดี และการโฟกัสที่การสร้างความแข็งแรง